ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วกลุ่มหมวกฟางจะต้องมีลูกเรือ 10 คน และหน้าตาต้นฉบับของกลุ่มหมวกฟางนะครับที่มีการวางแผนไว้ตอนแรกนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับคลิปวันนี้นะครับจะเป็นคลิปเป็นการยืนยันนะครับเกี่ยวกับว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นจะมีลูกเรือเพิ่มมาอีกแน่นอนนะครับ1คนและก็คงจะจบประเด็นดราม่านะครับเกี่ยวกับประเด็นลูกเรือคนที่ 10 ของกลุ่มหมวกฟางสักทีผมเชื่อเลยแหละครับว่าหลายคนตอนนี้นะครับก็กำลังสับสนอยู่ใช่ไหมครับว่าตกลงแล้วกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันมีจำนวนคนครบหรือยังเพราะบางคนก็บอกว่า10คนครบแล้วบางคนก็บอกว่ายังมันยังไม่ครบยังไม่ครบ10คนสรุปแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอพูดข้อมูลยืนยันเกี่ยวกับวันพีซแมกกาซีนเล่มที่10นะครับที่มีการเปิดเผยแหละครับว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับจะมีลูกเรือ10คนแน่นอนและก็มีสมาชิกทั้งหมดรวมกัปตันแล้ว11คนด้วยกันเราต้องย้อนเรื่องราวนะครับไปในช่วงต้นๆของวันพีซก่อนเลยละกันนะครับก็คือลูฟี่เนี่ยเขาพูดไว้อย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าเขาเนี่ยจะออกเดินเรือและอยากจะได้ลูกเรือเนี่ยสักประมาณ10คนกำลังดีซึ่งลูกเรือคนล่าสุดของกลุ่มหมวกฟางนั้นก็คือจินเบนะครับโดยเขาเป็นลูกเรือคนที่9จึงทำให้ก็ขาด1คนต้องพูดก่อนละกันนะครับลูกเรือนั้นเขาไม่นับกัปตันเรือนะครับไอ้คือประเด็นเนี่ยพูดหลายคลิปแล้วนะแต่ในคลิปนี้นะครับก็จะอธิบายอีกละกันนะครับเผื่อใครจะงงกันอีกก็ลองพูดก่อนแล้วกันว่าเขาบอกว่าจะเอาลูกเรือ10คนใช่ไหมครับการที่บอกว่าเอาลูกเรือ10คนนั้นเขาก็จะไม่นับกัปตันเรือนะครับเหมือนแบบว่าโรงเรียนหนึ่งนะครับที่แบบว่าคุณครูเนี่ยมีคนมาถามว่าคุณครูครับห้องของคุณครูเนี่ยมีนักเรียนกี่คนคุณครูก็คงจะไม่ถามใช่ไหมล่ะครับว่าไอ้นักเรียนห้องชั้นเนี่ยมี50คนนับชั้นด้วยไหมที่เป็นคุณครูถ้านับชั้นด้วยเนี่ยชั้นก็จะมี51คนไงคือมันไม่เป็นอย่างนั้นไงครับจึงทำให้นะครับการที่ลูฟี่บอกว่าเขาต้องการมีลูกเรือ10คนก็คือลูกเรือจะต้องมี10นะปัจจุบันลูกเรือมีแค่9นะครับโดยสมาชิกกลุ่มหมวกฟางอ่ะมี10คนก็คือนับลูฟี่ด้วยแต่ถ้าเอาลูกเรือด้วยเนี่ยมันควรจะมีสมาชิกทั้งหมด11คนหวังว่าจะไม่งงกันนะครับพยายามอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายที่สุดเลยที่นี่นะครับเรื่องราวตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนละกันว่าหากย้อนกลับไปเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับในหนังสือ One Piece Green Secret Princess นะครับได้มีการเปิดเผยเรื่องราวตรงนี้นะครับในปี 2010 ก็คือต้นแบบแรกนะครับของลูกเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางซึ่งจะเห็นว่านะครับจะมีการวาดแบบแผนมาไว้นะครับทั้งหมด9คนด้วยกันซึ่งในตอนนั้นนะครับมันเป็นความตั้งใจนะครับของทางทีมงานนะครับโดยการที่ว่าทางทีมงานนั้นได้ทำการลบตัวละคร1ตัวออกไปนะครับซึ่งตัวละครตัวนั้นก็เป็นต้นแบบนะครับตัวละครของจินเบด้วยพอในช่วงปี 2010 นั้นการ์ตูนเรื่องวันพีซกำลังดำเนินเนื้อเรื่องนะครับอยู่ในช่วงเกาะเงือกจึงทำให้การที่จะการ spoil ให้ดีที่สุดเลยก็คือต้องลบตัวละครตัวนั้นไปนะครับซึ่งเป็นต้นแบบของตัวละครของจินเบจึงทำให้นะครับในวันพีช Magazine Volume 10นะครับจึงมีการเปิดเผยหน้าตาต้นแบบของจินเบที่เวอร์ชั่นสมบูรณ์นะครับให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะไปไล่เลียงแต่ละตัวละครนะครับที่มีการเปิดเผยหน้าตาว่าพวกเนี่ยจะเป็นกลุ่มหมวกฟางตอนแรกก่อนเลยละกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ4ตัวละครหลักๆของเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นลูฟี่โซโลนามิแล้วก็ซันจินะครับก็แทบจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่อาจจะมีซันจินะครับที่จะมีเครานะครับก็คือมีหนวดขึ้นมาเฟิร์มๆนิดนึงนะก็คือเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงคือจริงๆแล้วนะครับพอหลังช่วง time skip นะครับจะเห็นว่าทางด้านซันจินั้นก็จะมีหนวดขึ้นมาใช่ไหมครับเป็นเคราขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่ก็จะแตกต่างจากตัวต้นฉบับด้วยเช่นกันและเดิมทีแล้วนะครับซันจินั้นเนี่ยถูกวางแผนไว้ว่าจะให้ชื่อตัวละครตัวนี้ชื่อว่านารูโตะแต่เนื่องจากว่านะครับชื่อนารูโตะนั้นกลายเป็นชื่อพระเอกของการ์ตูนเรื่องดังอย่างที่พวกเราทราบกันดีนะครับอย่างนารูโตะจึงทำให้อาจารย์นะครับก็เลยเปลี่ยนนะครับมาใช้ชื่อซันจิแทนมาที่ตัวละครที่2นะครับอย่างชอปเปอร์นะครับก็คือตัวขวาสุดนะครับถูก plan ไว้ให้ตอนแรกนะครับให้เป็นเรนเดียร์นะครับที่ดูสมจริงกว่านี้คือเป็นกวางเรนเดียร์เลยนะครับแล้วก็เป็นนักดาบด้วยนะและก่อนหน้านั้นนะครับก็เคยถูกวางไว้ว่านะครับจะให้เป็นเรนเดียร์นะครับผสมกับม้าลายอีกต่างหากนะครับก็คือ look เนี่ยก็จะดูแตกต่างจากปัจจุบันนี้เลยนะครับปัจจุบันนี้จะดูน่ารัก cute ๆใช่ไหมครับถ้าแบบว่าเอาเป็นดั้งเดิมนะครับที่อาจารย์โอดาต้องการให้เป็นเนี่ยจะดูแบบว่ามีความจริงจังมากยิ่งขึ้นแต่ก็จะเป็นตัวประหลาดนะครับในกลุ่มหมวกฟางนะครับเหมือนที่พวกเราทราบกันดีแล้วว่าคนในกลุ่มนี้นะครับจะต้องมีความประหลาดขึ้นมานิดนึงหากจะเข้ากลุ่มนี้ได้มาต่อที่คนต่อไปนะครับก็คืออุซปนะครับก็คือคนที่ยืนระหว่างลูฟี่กับนามินะฮะก่อนหน้านี้นะครับอุซปเนี่ยถูกวางแผนไว้เลยแหละครับว่าจะได้รับบทบาทการเป็นรองกัปตันของกลุ่มหมวกฟางควบคู่กับตำแหน่งนะครับหน่วยซุ่มยิงด้วยนะครับเราจะเห็นว่าหน้าตาของอุซปเอยนะครับหรืออะไรต่างๆของอุซปนะครับในต้นแบบตอนแรกนั้นจะดูมีความสมจริงสมจังนะครับแล้วก็ดูมีความเป็นโจรสลัดนะครับมากกว่าที่พวกเราเห็นก่อนหน้านี้อีกทั้งบทบาทการเป็นรองกัปตันของเขาด้วยนะครับที่ดูแล้วเนี่ยจึงทำให้เขานะครับน่าจะมีบทบาทเยอะเลยนะหากอาจารย์โอดานะครับต้องการตามแบบแผนเดิมมาต่อที่ตัวละครต่อไปนะครับอย่างนิโคโรบินนะครับไม่ต้องหานะครับเพราะว่าไม่มีอยู่ในภาพนะครับคือตอนแรกเนี่ยอาจารย์แกนะครับต้องการให้วาดตัวละครเป็นตัวละครผู้ชายนี่แหละแต่แล้วเหมือนว่าอาจารย์แกนะครับจะไม่เอาตัวละครตัวนี้แล้วนะครับโดยเขาก็บอกแหละครับว่าอาจารย์แกนะครับต้องการให้โรบินเนี่ยเข้ามาแทนที่นะครับจึงทำให้เราก็ได้เห็นโรบินนะครับได้มาเป็นนักโบราณคดีนะครับของกลุ่มหมวกฟางนะครับแทนที่นะครับไอ้ชายผอมๆซ้ายมือนั่นแหละฮะส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็คือทางด้านของแฟรงกี้นั่นเองนะครับแฟรงกี้ก็มาอยู่ในภาพเหมือนกันนะก็คือเอามาแทนที่นะครับเด็กน้อยตัวเล็กๆคนนั้นนะที่ถือขวานนะครับเนื่องจากว่าอาจารย์แกเนี่ยก็คือต้องการปรับเปลี่ยนบทของแฟรงกี้นะครับให้เป็นช่างซ่อมเรือเหมือนกันนะไอ้นั่นก็ช่างซ่อมเรือนะครับตามต้นแบบเดิมแต่ว่านะครับต้องการให้แฟรงกี้เนี่ยตัวใหญ่โตนะครับแล้วก็มีความบ้าๆนิดนึงนะครับจึงทำให้เราก็เลยเห็นแฟรงกี้นะครับที่ชอบแดกโค้กนะครับแล้วก็ใช้โค้กนี่แหละการเป็นพลังงานของเขาเนี่ยมาแทนที่นะครับสำหรับตัวเล็กๆตัวนั้นเลยนะครับซึ่งอย่างที่เห็นเลยแหละครับว่าก็จะมีความสามารถนะครับที่คล้ายคลึงกันด้วยส่วนทางด้านบรูคนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็มีเหมือนที่อาจารย์โอดานะครับตั้งใจเอาไว้เลยแต่ดูเหมือนว่านะครับบรูคนะครับตรงต้นฉบับเนี่ยจะดูเคร่งขรึมนะครับกว่าทางด้านบรูคนะครับที่เราเห็นนะครับในเวอร์ชั่นปัจจุบันแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นโครงกระดูกเอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นต้นแบบแรกนะครับที่อาจารย์โอดาเนี่ยได้ใส่เอาไว้แต่จริงๆแล้วนะครับอาจารย์แกเนี่ยทำการลบนะครับส่วนทางด้านของจินเบไปเพื่อการ spoil นะครับในปี 2010 ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยใหม่เลยครับเกี่ยวกับหน้าตาของจินเบนะครับในช่วงนี้ ซึ่งต้องอย่าลืมนะครับว่าจินเบนั้นเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่มีการพูดไว้ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วแหละครับว่ามันมีหน้าตัวละครตัวนี้ ซึ่งจะเห็นได้เลยแหละครับว่าจินเบนะครับตามต้นฉบับเดิมนั้นนะฮะจะดูแบบมีความเฟี้ยวๆนิดนึงนะครับแล้วก็ดูและขี้เหล้านะครับซึ่งเขาบอกกันว่าตัวละครตัวนี้นะครับมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับโซโลนะครับก็ดูแล้วนะครับน่าจะขี้เหล้าเหมือนโซโลนะครับมีการเหน็บเหล้าไว้ที่พุงด้วยนะครับซึ่งจะถามว่าเหมือนจินเบปัจจุบันไหมก็มีความเหมือนนะครับแต่ก็คงจะไม่ 100%นะครับก็คืออย่างที่เห็นเลยแหละครับว่าในแบบต้นฉบับเดิมนะครับจินเบตัวนี้เนี่ยจะดูแก่นๆจะดูเฟียวๆนะครับและจะดูแบบตัวแสบนะครับมากกว่าจินเบปัจจุบัน คือจินเบปัจจุบันนะครับจะดูสุขุมนุ่มลึกใช่ไหมครับก็จะมีความแตกต่างนิดนึงละกัน แต่นี่นะครับก็เป็นการเปิดเผยได้ชัดเจนเลยครับว่าอาจารย์โอดานั้นนะครับมีการวางแผนนะครับตัวละครต่างๆเนี่ยไว้ตั้งแต่แรกแล้ว และก็เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนเลยแหละครับว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นจะมี 10 คนแน่นอนนะครับที่เป็นแบบว่าลูกเรือนะครับถ้ารวมสมาชิกแล้วรวมกัปตันแล้วก็จะเป็น 11 คน ก็ทำให้นะครับการเถียงกันเรื่องนี้เนี่ยหวังว่าจะจบลงสักทีนะครับเกี่ยวกับประเด็นลูกเรือคนที่ 10 เกี่ยวกับประเด็นนะครับนับกัปตันหรือเปล่าหรือไม่นับกัปตัน และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ เพราะว่ามันจะเป็นกำลังใจดีๆนะครับในการทำคลิปแบบนี้ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและหวังว่าทุกคนนั้นจะชอบอะไรแบบนี้นะครับอย่าลืมนะกด Subscribe ต้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยไม่อย่างนั้นมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วเดี๋ยวนะครับมีข้อมูลข่าวสารอะไรอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมา ก็จะนำเสนอทุกท่านด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ